ถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเป็นเหตุสุดวิสัยจากสภาพดินน้ำหรือไม่การแถลงข่าวของรฟม.ได้เกี่ยวข้องกับเหตุผลที่เกิดขึ้นแต่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่ มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่า จริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่ มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภ.หาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่ มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อ สงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่ มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริง หาหาแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่ มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดิ นอน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่ มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัย ที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้ว ว่าเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำหรือไม่มีข้อสงสัยที่ยังคงอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลจากสภาพดินน้ำ